ทำความรู้จักสายวาดถามมาต่อไป
เย
งั้นเริ่มเลยนะ3
้
4ชื่ออะไรหรอ
ไอไม่บอก
นามปากกาล่ะ
ไอไม่มี
เป็นสายวาดมากี่ปีแล้วหรอ
ความจำเสื่อม
จริงจังมากี่ปีแล้ว
กูไม่รู้
อายุล่ะ
10
สีที่ชอบล่ะ
ม่วงกับสีแดง
แอปวาดรูปล่ะ
ไอปิกเพชร
ช่องไม่ติไหม
ไม่สักนิด
จุดเด่นของรูป
ไม่รู้
ใช้เวลาวาดรูปไปกี่ชั่วโมงหรอ
10-20 นาที
ลงมาที่ไหน
รูปและ TikTok
เม้นกันคนอื่น
เดี๋ยวได้อะไร
ขอบคุณคนชม
ขอบคุณนะ
เกมที่ชอบวาด
I don't know
แรงบันดาลใจ
เยอะ
ไฟในการวาด
YouTube
ถนัดวาดแนวไหน
แล้วก็ผสมแล้วล่ะ
ออลิชื่อ
โอลีคืออะไร
มาสคอตชื่อ
กีฬาและสี
มียูเมะไหม พูดอะไรเกี่ยวกับออลิตัวเองหน่อยสิ
มันคืออะไร คืออะไรวะ
อุปกรณ์ที่ใช้
เมื่อที่
มือข้างที่ถนัด
ว่าอาขวา
พอใจกับงานไหม
ไม่บังคับ
วาดรูปเหนื่อยไหม
no
เกมหรือวาดรูป
วาลู
เพลงที่ชอบฟัง
มหาศาล
ไม่ชอบอะไร
แมงสาบ
ไอดอลในดวงใจ
เจ้าพีและอื่นๆติดตามถึงละ
และความฝันล่ะคะ และตาท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ขอบคุณที่ติดตามมาถึงจนวันนี้นะครับเพราะว่าผมนั้น ผู้ติดตามน้อยมากเพราะฉะนั้นก็ ฝากกดติดตามให้กูด้วย ตัดเหนื่อยชิบ